โอเคนะครับผมกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพจคลิปฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 10 ตุลาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ โดยช่วงนี้นะครับ มีบอลน้อยนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากเป็นบอลฟุตบอลโลกนะครับ 2022 รวมถึง ฟุตบอลลีกวันของอังกฤษนะครับ โดยในวันเสาร์นี้นะครับมีบอล ทั้งเจลีกนะครับ แล้วก็อีกหลายๆฟุตบอลเช่นเคยนะครับ โดย เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโลก 2022 กันก่อนเลยครับ เมื่อเช้ามีแข่งนะครับ อาร์เจนตินาครับเอาชนะทางด้านเอกวาดอร์ไป 1-0 โดยอาร์เจนตินานั้นได้ประตูจากทางด้านของเลโอเนลเมสซี่ในตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ แล้วก็จบด้วยสกอร์นี้นะ ลีกวันอังกฤษนะครับพีวูดทาวน์ครับเอาชนะทางด้านเฮาซิตี้ไป 4-1 ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 ครับใน วันนี้นะครับ คู่รอบเช้าครับเวลา 6:30 ครับโคลัมเบียจะพบกับเวเนซุเอลานะครับแล้วก็คู่ 7:30 ครับบราซิลครับจะพบกับทางด้านโบลิเวียนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามและลุ้นเชียร์กันได้นะครับ สำหรับฟุตบอลเจลีกนะครับวันนี้ก็มีแข่งนะครับโดยคู่แรกนะครับแข่งเวลาเที่ยงครับ FC โตเกียวครับอันดับ2นะครับจะเจอกับกัมบะโอซาก้านะครับ คอนซาโดเรซัปเปาโลพบกับโชนันเบเมเล่แข่งเวลาเที่ยงนาโกย่าแกมปัสนะครับจะพบกับเซโซโอซาก้านะครับเวลาเที่ยง ชิมิสุเอสพัทครับจะพบกับชานเซนเฟ่ฮิโรชิมาเวลาเที่ยง แล้วก็คู่บ่ายโมงนะครับ คาชิวะเรโซครับจะพบกับวิโซโกเบครับแข่งเวลาบ่ายโมงตรงนะครับแล้วคู่บ่าย2จะมี2คู่นะครับโยโกฮาม่ามารินอสครับจะพบกับทางด้านของโออิตะตีนิด้านะครับแล้วก็คาชิมะแอตเลอร์จะพบกับทางด้านโยโกฮาม่า FC นะครับเวลาบ่าย2นะครับส่วนอีก2คู่สุดท้ายครับจะแข่งเวลา4โมงเย็นครับ คาวาซากิฟอนตาเล่ครับจะพบกับทางด้านเวกัสเซนไดนะครับแล้วก็ทางด้านของซากันโตซูครับจะพบกับอุราวะเรดไดมอนด์นะครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าคาวาซากิฟอนตาเล่นั้นจะดึงฟอร์มตัวเองกลับมาได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่นัดล่าสุดนะครับเพิ่งแพ้ในฟุตบอลเจลีกครับมานะครับต่อทางด้านของ FC โตเกียวไป0-2นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคสำหรับผลฟุตบอลโตต้าขอประทานอภัยครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีกนะครับวันนี้มี2คู่ครับ คู่ 6 โมงเย็นครับราชบุรีครับจะพบกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับโดย 2for you ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็คู่ 1 ทุ่มครับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับจะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโดย 2for you นั้น ถ่ายทอดสดเช่นเคยนะครับเวลา 1 ทุ่มครับคู่นี้นี่เป็นคู่ที่น่าติดตามและรับชมนะครับระหว่าง BG ปทุมกับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ สำหรับฟุตบอลลีกวันอังกฤษวันนี้ก็มีแข่งเช่นเคยครับ จิลลิงแฮมครับพบกับทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับแข่งเวลา 1 ทุ่ม ส่วนคู่ 3 ทุ่มนะครับก็จะมีซันเดอร์แลนด์พบกับแบล็กพูลพอร์ตสมัธพบกับทางด้านของมิลตันคินดอนพีมัตจะพบกับเบอร์ตันอัลเบียนนอตแฮมตันจะพบกับปีเตอร์โบโลลิงคอนครับจะพบกับทางด้านบิเตอร์โลเวอร์ อิฟสวิตครับพบกับชาลตันดอนคาร์เตอร์พบกับชูวิลลี่ครูพบกับวีแกนแอลลิงตันพบกับ โรเดลครับสวีดอนพบกับทางด้าน FC วิมเบิลดันและแบ็กพูลครับจะพบกับอิสวิตทาวน์นั่นเองนะครับ สำหรับฟุตบอลโปรแกรมยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับวันนี้ก็มีแข่งด้วยกันนะครับโดยคู่ 5 ทุ่มมี 2 คู่ครับลิตเติ้ลสไตล์จะพบกับยิปสลอตต้านะครับแล้วก็หมู่กับเฟโลจะพบกับลัสเวียนะครับแข่งเวลา 5 ทุ่มแล้วก็คู่ดึกครับอันดอร่าจะพบกับมอนต้านะครับเวลา 01:45 แล้วก็อีก 2 คู่ที่เหลือครับเวลา 01:45 เช่นกันนะครับยูเครนจะพบกับเยอรมันนะครับโอ้โหคู่นี้นั้นน่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของสเปนนะครับจะพบกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเวลา 01:45 นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนี่เป็นการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนวันที่ 9 ตุลาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 10 ตุลาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ต้องขอบอกลูกเพจนะครับว่าเสาร์อาทิตย์นี้ผมไปธุระต่างจังหวัดนะครับวันเสาร์นะฮะเช้าวันอาทิตย์นะครับก็ ไม่ได้ทำคลิปนะครับจะมาทำอีกทีก็คือ อาจจะเป็นเช้าวันอังคารนะครับหรือไม่ก็เช้าวันจันทร์นะแต่เช้าวันจันทร์ผมน่าจะกลับมาไม่ทันเนาะนะครับต้องเป็นอาจจะเป็น เช้าวันอังคารนะครับนะก็คือผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำ ของวันอังคารนะครับรวมถึงโปรแกรมของวันพุธนั่นเองนะครับยังไงก็ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะครับนะฮะยังไงช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าผมตอนนี้ก็ไม่สบายนะครับยังไงก็ทุกท่านนะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับพายุเข้านะครับยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ